สรรเพชรบุญญามณีค่ะสสสงขลาประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีนายเดชอิศม์ แสดงความจำนงว่าอยากให้ไปร่วมรัฐบาล บอกไม่สามารถตอบแทนพี่น้องชาวสงขลาได้หมดจะไปตอบแทนหรือเหมารวมพี่น้องชาวสงขลาไม่ได้ แน่นอนเขาเลือกตัวแทนเข้ามาเขาก็อยากให้เป็นรัฐบาลนั่นแหละแต่ในเมื่อประชาธิปัตย์มี25เสียงอะเราควรตั้งใจทำงานเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบดีกว่าไหมอะควรจะตรวจสอบอย่างเข้มแข็งมีวุฒิภาวะตรงไปตรงมาเชื่อว่าเลือกตั้งสมัยหน้าคงจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เป็นระยะเวลา1 ปีแล้วที่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะเข้าร่วมรัฐบาลนี้เพราะตัวเลขของรัฐบาลมีเสถียรภาพพอสมควรแล้วดังนั้นสิ่งที่พี่น้องตั้งตารอคือการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจของรัฐให้รัฐใช้อำนาจของประชาชนอย่างโปร่งใสที่สุดเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านจะต้องทำงานให้มีประสิทธิภาพเรียกความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนกลับคืนมานี่ต่างหากที่คุณสรรเพชรมองว่าเป็นแนวทางการฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความศรัทธาของพรรค แต่ทีเนี้ยท่าทีของสสส่วนใหญ่อยากจะเข้าร่วมรัฐบาลเหลือเกินคุณสรรเพชรบอกว่าถ้าจะไปต้องมีเทียบเชิญและพูดคุยกันภายในพรรคอันนี้เป็นประเพณีของพรรคประชาธิปัตย์นะคะใครจะพูดก็พูดได้มีสิทธิ์พูดได้เพราะเรามีสมาชิกหลายคนแต่สุดท้ายก็ต้องไปจบที่มติพรรคทุกคนพร้อมจะเคารพมติพรรค ส่วนข้อวิเคราะห์ว่าถ้าประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลอาจสูญพันธุ์ได้คุณสรรเพชรบอกเราทำงานในแนวทางของเราวันนี้เมื่อเป็นเสียงข้างน้อยในสภาก็ต้องตรวจสอบทำประโยชน์การทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาลอย่างเดียวนะเพราะว่าหน้าที่สสเนี่ยใช้กลไกสภาแก้ปัญหาได้ฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ตรวจสอบไปสิถ้าทุกคนบอกว่าเราจะเป็นรัฐบาลเราจะเป็นรัฐบาลแล้วทำประโยชน์ให้ประชาชนได้ไม่ต้องมีฝ่ายค้านแล้วแบบนั้นโอ้โห
ก็พูดถูกนะ คือการเป็นฝ่ายค้านลองนึกภาพดูนะว่าถ้าสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืมอืม
เราไม่มีฝ่ายค้านที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพเนี่ย
ค่ะ
การตรวจสอบเรื่องจำนำข้าวเนี่ย
อืม
มันจะเป็นยังไง
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือการเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่แค่เอาไอ้กระดาษสมัยก่อนเขาเรียกตัดแปะหนังสือพิมพ์มาอภิปรายนะ
ใช่
อย่างหมอวรงค์หรืออย่างคุณนิพิฏฐ์หรือใครต่อใครเนี่ยเขา มีทีมงานทำข้อมูล
ใช่ใช่
นะว่าเอาข้าวเนี่ย คุณลองไปอ่านดูหรือใครเคยสัมภาษณ์หมอวรงค์หรือไปอ่านหนังสือที่เขาเขียนในเรื่องจำนำข้าวอ่ะ
ค่ะ
ที่แก ถือไอ้แว่นขยายเป็นหน้าปกนะ
อืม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 
นะ แก ถึงขนาดส่งคนไปเฝ้าที่โรงสีเลย
ใช่
นะ
ใช่
ส่งคนไปเฝ้าที่โรงสีจุดนั้นจุดนี้มันถึงได้ข้อมูลมา
ค่ะ
เนี่ย เสียงน้อยกว่าแต่ทำงานมีประสิทธิภาพบ้านเมืองได้ประโยชน์นะ
ใช่พี่
ไม่ใช่คิดว่า ชาวบ้านอยากเห็นเราเป็นรัฐบาลนะผมถามว่าสมมติอย่างคุณเดชอิศม์ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย นะคุณทำอะไรได้อะ
มีรูปติดฝาบ้าน
โอ้
ไปบอกชาวบ้านว่านี่รัฐมนตรีมาแล้วนะ
นะ
พญาเหยียบเมืองนะมาขอกันว่าอยากมีเรื่องอะไร
คือเอาแหละไปก็ทำประโยชน์ได้แต่ว่า
อ่า
จะทำได้จริงหรือเปล่า
ไม่ทราบ
นะแถมนี่นะ
ค่ะ
ยิ่งอยู่กับเพื่อไทยด้วยนะ เขาเป็นว่าการแล้วคุณไปเป็นช่วยเนี่ย
อ่า
คุณได้แบ่งงานในกระจิบกระจ้อยเข้ามาเนี่ยนะถ้าคุณไม่แน่จริงนะไอ้ บางทีได้ดูกรมเดียวอะกรมเล็กๆอะเหมือนคุณอะไรที่พรรครวมไทยสร้างชาติที่ออกไปปลัดคลังอะคุณกฤษดานะ
ค่ะ ค่ะ คุณกฤษดาจีนะวิจารณะ
นั่นเป็นปลัดกระทรวงการคลังเก่านะแต่พอไปอยู่ใต้
คนที่เคยมีปัญหากันด้วย
เคยไปอยู่ใต้รัฐมนตรีว่าการเป็นของอีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
นะ ก็แบ่งงานให้กระจุ๋งเดียวจุ๋มจิ๋มมากเลยให้ดูแลสำนักบริหารหนี้สาธารณะหน่วยงานเดียว
อืม อืมอืม อืมอืม
ทั้งที่คุณกฤษดาเนี่ย
ความสามารถเยอะมาก
พูด เอาว่าตรงๆประสบการณ์ในกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
แกเห็นมาทุกกรมเห็นไส้ในทุกกรมหมดรู้ว่าจะต้องทำอะไรอะไรยังไงแต่ไม่ได้ทำงานไงแต่ว่าก็จะเป็นทำไมออกไปทีนี่คนแบบนี้เขาไม่ได้แคร์เรื่องตำแหน่ง
ใช่ ใช่ คุณสุชาติชมกลิ่นอีกคนหนึ่งไปอยู่พาณิชย์อะคือแบบเฮ้ยเงียบเงียบมากก็แบ่งมาให้ กรมกรมสองกรมอย่างเงี้ยค่ะพี่
แบบเนี้ย แล้วเป็นกรมสองกรมสองกรมซึ่งอาจจะ ไม่ได้มี พื้นที่หรือไม่ได้มีจริงๆทุกกรมมันสำคัญนั่นแหละแต่ว่า
อืม ใช่ใช่
มันมากมันน้อยยังไงนะ
ใช่ใช่
ตัวเองถนัดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ
ใช่